5หมัดไฟอ่ะ
เชี่ยวดีสัตว์ อ้าวมันใส่ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้
ถ้าใส่หลังดีครับ
อ๋อโอเค ใครจะเอารถมาเอารถไป รถกูเลขอะไรวะนึงนะเลขใครจะเอารถเอาไปแบ่งกัน
1291ครับลุง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
เอาเรียกครับนักกีฬาพร้อมยังครับ
จูนแล้วนะ
เนี่ยหมัดไฟอ่ะ
พร้อมแล้วกระโดดเลยครับพร้อมแล้วกระโดดเลยฝั่งนู้น
ลุงขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
พร้อมแล้วครับเริ่ม
เฮ้ยมีเรื่องนะ
ไป
มีเรื่อง
ได้ครับลุงกระเป๋า
1579ครับ
คุณเอาไว้ไหนอ่ะ
ทางนู้นด้วยว่ะ
น่าจะมี
ไปดิ นี่ไงลุงมาพอดีเลย
คุณลุงนี่
เนี่ยเอาให้ลุงเดี๋ยวเอาให้ลุง
ครับลุงเลขอะไรครับ
ชนะได้เหรอ
ได้ครับลุงเลขอะไรลุงเลขอะไร
1579
สนับบวก5หมัดไฟอ่ะ
เชี่ยวดีสัตว์ อ้าวมันใส่ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้
ถ้าใส่หลังดีครับ
อ๋อโอเค ใครจะเอารถมาเอารถไป รถกูเลขอะไรวะนึงนะเลขใครจะเอารถเอาไปแบ่งกัน
1291ครับลุง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
เอาเรียกครับนักกีฬาพร้อมยังครับ
จูนแล้วนะ
เนี่ยหมัดไฟอ่ะ
พร้อมแล้วกระโดดเลยครับพร้อมแล้วกระโดดเลยฝั่งนู้น
ลุงขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
พร้อมแล้วครับเริ่ม
เฮ้ยมีเรื่องนะ
ไป
มีเรื่องนะ
ตีกับ60ใช่ไหมครับ
หารห้า
ใช่
อะไรนะอ้อนอะไรนะกูได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
ออกทางนู้นไม่ใช่เหรอ
มาบาร์เบอร์ว่ะครับลุง
มึงไปดูนะว่ารถสีดำหรือเปล่าอ่ะกูอาจจะให้ผิดคันไปที่ไหนกันนะออกไงอ่ะ
นี่ครับไปเวอร์หนึ่งครับ
ใครไปด่ามันวะ ใครไปด่าไอ้เหี้ยคอมวะ ใครไปด่ามันวะ
แจกทำไม
เกียร์บินก่อน
เฮ้ยใครไปด่ามันวะ
เอาอะไรพี่
ใครไปด่ามันอ่ะ มันบอกว่ามันเหตุผลที่มันด่าว่าเขาโดนด่าอะไรวะกูจำไม่ได้มันพูดว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าคนเขาบอกคนในแก๊งไปด่าเขาเขาเลยออก
ไม่รู้พี่
เหตุผลที่ออกคุณด่าข้างนอกครับ
บอกว่าน่าจะหลายคนน่าจะเป็นกลุ่มไอเวสหรือเปล่าไอเวสมึงไปด่ามันหรือเปล่า
เออไอเวสอ่ะ
ผมก็ด่ามันในเกมอ่ะถ้าผมด่า
ใครไปด่ามันอ่ะ
มันไม่เคยคุยอะไรผม
มึงไปถามมันดิ
ผมเองครับผมเอง
มึงไปด่ามันว่าอะไร
ผมไปด่ามันครับมันกวนตีนผมก็เลยด่ามัน
ใช่เหรอแล้วมันเก็บเอาไปเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันพูดในนี้ไม่ได้ครับลุงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
โอเคได้โอเค
มันกวนตีนผมครับผมเลยด่ามัน
โอเคได้
ชนะมาน้อง
ที่หนึ่ง
มันไม่เว้ยกูมองว่ามันเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนมากๆเว้ยกูมองว่ามันเป็นเรื่องต่อให้มึงจะตีกันในแก๊งทะเลาะกันในแก๊งถามว่ามันมีไหมมันมีอยู่แล้วเว้ยมันมีอยู่แล้วมันมีทุกคนเว้ยอารมณ์ข้างนอกหรือข้างในมันมีกันอยู่แล้วแต่ถ้ามีกูอยู่อ่ะกูทำให้มึงเคลียร์กันได้อยู่แล้วเว้ยไม่มีปัญหาเหี้ยอะไรกันเลยเว้ย จงจำไว้เลยใครทะเลาะกันหรือว่าเหี้ยอะไรอ่ะมึงค่อยๆใจเย็นคุยกันเว้ยสุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันไม่จำเป็นต้องแบบเนี้ยเข้าใจปะ คือปัญหาเรื่อง
มันมาออกแบบว่ามันบอกว่าผมมีเหตุผลของผม
มันเรื่องด่ากันอ่ะมันปกติกันอยู่แล้วคนในแก๊งตีกันเองทะเลาะกันเองมันไอ้นี่อยู่แล้วเว้ย
ผมด่ามันวันนั้นมันก็เงียบหายไปเลยครับลุง
มันคุยกันได้กูไม่รู้หรอกว่าทะเลาะอะไรกันอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันคุยกันได้อยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ย แต่กูมองว่ามึงไม่ใช่คนที่ไร้เหตุผลที่จะไปด่ามันมั่วซั่วเธอ มึงมีเหตุผลอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้
ได้ครับได้ครับลุง
ไปเจอกันที่บ้าน
เตรียมของ
กระเป๋า
กลับบ้านเตรียมของ
721ครับพี่
เอ้ยใครได้รถไปมึงลองไปเบิกรถดิว่ารถที่กูให้ไปถูกคันปะ ใครวะถ้าใครได้รถไปอ่ะ
เดี๋ยวผมลองเบิก
ไปลองเบิกดิ ผิดคันไอออนไอ้เหี้ยมารถกูคันนี้ คันนี้ คันดำ
ไปด้วยกูไม่มีรถต่อ มีแต่400 โลเพื่อน
ใช่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะมีอะไรกันสักอย่างหนึ่งอาจจะนู่นนี่นั่นกันแต่ผมมองว่าไอ้เธอมันก็ ไม่ด่าใคร มั่วซั่วอยู่แล้วอะ เข้าใจปะ ใช่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นครับ เรื่องทะเลาะกันในแก๊งอะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆคนอยู่กัน40คนอะคิดอย่างนี้ดีกว่าคนอยู่กัน40คนอะมึงคิดว่าคนอยู่กัน40คนจะไม่มีเรื่องที่จะไม่ทะเลาะกันเลยเหรอ มันมีอยู่แล้วเว้ยมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว แต่สุดท้ายอ่ะต่อให้มึงจะทะเลาะกันขนาดไหนมึงอยู่ที่เดียวกันอ่ะมึงคุยกันปรับความเข้าใจกันขอโทษกัน มันก็ อะไรเรื่องที่คนนี้ไม่ชอบ ไม่ต้องไปทำเรื่องที่มึงทำใส่เขาเขาไม่ชอบมึงก็ต้องไม่ไปทำมึงจะรู้แล้วเอ้ยคนนี้ไม่ชอบนะเราอาจจะคิดว่าเราสนิทกับคนนั้นแล้วแต่บางทีคนนั้นอาจจะไม่ชอบเข้าใจปะ คนนั้นอาจจะไม่ชอบโอเคเฮ้ยกูปรับตัวเฮ้ยกูขอโทษนะเว้ยกูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เอ้ยแล้วแต่ที่มึงพูดมาแบบนั้นน่ะกูก็ไม่ชอบเหมือนกันนะเว้ย โอเคขอโทษเดี๋ยวกูปรับตัวถ้าจะอยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนกันจริงๆแม่งควรปรับตัว ด้วยกันได้อะ ใช่ใช่ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น อ่ะอย่างผมกับไอตีอย่างเงี้ยอย่างผมกับไอตีใช่ไหม ผมก็ ไอ้นี่มันนะสนิทกันมากๆนะผมกับไอตีแต่ไอตีก็จะรู้ว่าผมไม่ชอบอะไรไม่ควรพูดแบบไหน ผมก็รู้ว่าไอตีไม่ชอบแบบไหนเราก็จะไม่พูดแบบนั้นซึ่งเรารู้กันแล้วจริงๆอ่ะมัน จริงๆอ่ะการเป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรกันอ่ะมันต้องตีกันก่อนเว้ยมันต้องทะเลาะกันก่อน มันต้องหัวกันก่อนอ่ะ มันจะรู้จักกันมากขึ้น
มีเขียวเขียวม่วงแล้วก็ขาว ทองใช่ถ้าครบ4อันก็คือเท่ากับชุดหนึ่ง7
แล้วขายสีม่วงกับสีเขียวได้ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ถ้าขายแยกนะขายออกแค่ม่วงเขียว
ต้องทะเลาะกันก่อนต้องตีกันก่อน อย่างมีคำหนึ่งที่มีคนเคยสอนผมครับรุ่นพี่ผมสอนไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าอะไรอ่ะ เราจะทำอะไรกันอ่ะสมมุติเราจะทำอะไรกันใช่ไหมจะทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งจะไปเปิดธุรกิจอะไรก็ได้เราต้องตีกันตั้งแต่วันแรก เราต้องตีตั้งแต่กันวันแรกเราต้องทะเลาะกันเลยตั้งแต่วันแรก เราต้องแบบอะไรกันสักอย่างหนึ่งแหละทะเลาะกันตั้งแต่วันแรกวันหลังจากนั้นก็จะดีขึ้น ใครนี่แหละสอนผมจำไม่ได้ครับคำพูดแบบเนี้ย มันใช้ได้จริงนะในชีวิตจริงอะ สัญญาตายของ JK มันอยู่ที่ตัวผมครับทุกคนที่เข้าแก๊งมันอยู่ที่ตัวผมครับ มันอยู่ที่ตัวผมเลยครับ จริงๆไม่ใช่ออกแก๊งไปแล้วตายหรอกคือสัญญามันจะติดตัวไปครับ ในเมื่อคุณเข้า JK แล้วเหมือนคุณได้ตายไปแล้วครับคิดว่าอย่างนี้ดีกว่า คนที่จะออกไปได้อะ คนที่จะออกไปได้นะครับคนที่จะออกไปได้นะ ผมจะพูดเลยว่ามีใครบ้างแน่ๆเลยหนึ่งคนที่ออกไปแล้วก็ ไม่สะทบสะเทือนหรือว่าออกด้วยดี 100% มีคนเดียวครับคือไอ้พิงค์ ที่ผมอนุญาตให้ออกได้ แบบไม่ต้องเป็นเหี้ยอะไรเลย ผมมองว่าไอ้พิงค์มันทำงานหนักมาตลอด ตอนที่อยู่กับ JK มานานแล้วอะนึกภาพไหมกลับกลายว่ามึงจะไปใช้ชีวิตของมึงก็ได้ อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะ ซึ่งมึงทำงานหนักมาตลอดแล้วอะไม่ว่าทุกปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมึงก็ยังอยู่เคียงข้าง เสมอมาแล้วจนถึงกระทั่งตอนนี้ตัวเองพูดเลยนะจะโดนจบโลก็ได้ แต่ว่าผมขอช่วยตรงนี้ก่อนละกัน แล้วค่อยออกอะไรประมาณนี้นึกภาพปะ แล้วก็ไอ้มาดีด้วยอย่างไอ้มานี่เนี่ยเลือกออกก็ได้ผมให้ไปอยู่แล้วพิงมาดีแต่ว่าน้องมันก็ ยอมสู้ก่อนอะไม่ว่าจะดราม่าเหี้ยอะไรถมเข้ามาก็ยังอยู่อะ ซึ่ง มันทำให้ JK มาเยอะแล้วนึกภาพไหมครับ ประมาณนั้น
เขาเริ่มกี่โมง
มีกระสุนอ่ะ
อะไรบ้างอะไรบ้างพี่
เหลือกบเหลือแอตตันใหม่ แล้วก็เหลือเทสลา
เอาเทสลาพี่เอาเทสลา
เทสลาให้คนอุ้มแป๊บนึงนะมันมี คนที่มันอุ้มแบบ ที่ใช้เทสลาอุ้มใครวะที่ยังไม่ได้มาเอาอ่ะมันมีคนที่ชอบเอา บ่อยๆอ่ะ
มึงให้คนเก่งๆนะเว้ยมึงให้คนเก่งๆนะไอ้เชอรีฟไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยไอ้แบลลี่เนี่ยไอ้แบลลี่มึงใช้อะไรอุ้มอยู่ มึงใช้รถอะไร
ไม่มีรถใช่ปะ
ขายเนื้อพี่
แบลลี่มาเอาก็ได้เอาลุงก็ได้ไปเอาลุงก็ได้
ไม่ใช่ที่มันเป็นอันนี้กล่องแบบเปิดสุ่มเอา
จากกาชา
ใช่
พี่เอา50กล่อง
50
ไปเปลี่ยนสีเป็นสีดำสีอะไรก็ได้แล้วแต่มึงอยากเปลี่ยนเลย
ครับของครับลุงของครับ
โอ้โหมันไม่เคยขับเทสลาไง
ผมเคยขับเทสลาที่ล่าสุดที่ตีไปผมก็อุ้มไปสอง
ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ยไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย
ปืนครับลุง
ไอ้ปื๊ดให้ปื๊ดดีกว่าถ้ามึงจะให้ปื๊ดดีกว่า ให้ปื๊ด
ปื๊ดขับเทสลาเหรอ
ผมเอารถน้ำมัน
ไอ้ปื๊ดดูจากฝีมือไอ้ปื๊ดชัวร์กว่า
มันชอบไอ้ตั้น
ไม่ใช่กูดูจากฝีมือในเนี่ยไอ้เฮียปื๊ดชัวร์สุดใน3คนเลยเนี่ย พูดจริงๆไอ้เฮียและไอ้เฮียนี่ใครเนี่ยไอ้เฮียนี่ใคร
ไอ้ปื๊ดไอ้ตั้นก็ได้ปื๊ด
ไอ้ปื๊ดเนี่ย ไอ้ปื๊ดเนี่ยไก่แบ็กอะ2คนอะมึงเลือกเลยไอ้ปื๊ดไก่แบ็กอะไอ้เฮียนี่กูไม่แนะนำไอ้แบ็กไก่ปื๊ดแค่นั้นเลย
ไอ้ปื๊ดมันของจริงครับลุง
ไอ้แบ็กเรียกอะไรแบ็ก
ขอบคุณครับลุง
1798ครับ
ยืดเลยได้เว้ย
เทสลาใช่ปะ
ได้ครับพี่ได้
ไอ้บ๊อบใช้รถอะไร
ไอ้ถุงอาพี่
ไอ้บ๊อบ
เอาอะไรมาก็ได้ของผมอ่ะ
ไอ้บ๊อบใช้รถอะไร
ไม่ได้มีค่าอะไรอยู่แล้วพี่
พี่บ๊อบใช้รถอะไร
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ไอ้ถุงอาพี่
พี่อย่าปล่อยจอยดิ
1798
ไอ้ดอบเลขอะไรวะไอ้ดอบเลขอะไร
เลขสองครับเลขสอง
นิดนึงน้องนิดนึงน้อง
เลขสอง
เลขสอง
พี่บ๊อบใช้รถอะไร
พี่ขึ้น
อินเวดเหรอเนี่ย หมูนิ่มไหมเนี่ยวันเนี้ยหมูนิ่มไม่เอาหมูนิ่มนะโดนตบแบบหมูนิ่มไม่เอานะ
โอ้ ไปครับลุง คุณครูสั่งให้ละคิด
อะไรนะ
สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ
เออ ไอ้มาดีมีรถยัง
ยังครับลุงรอเอาอีโวที่พี่อยู่เป็ด
เป็นไงแม่โคตรซึ้ง
กูมีรถอยู่นะมึงเอาไปใช้ก่อนไปล่ามาดิ
รถแล้วครับ1739ครับลุง
ได้อีโวแล้วเมื่อคืนด้วย
โอ้ยครับ
ลุงสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ขับยากหน่อยนะไอสัตว์คันนั้นน่ะไอ้เหี้ย
มันคือ
กูขับแล้วกูยังเหนื่อยเลยสัตว์ เฮ้ยไอคอมมันบอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรกับเราเว้ยเหี้ยมึงว่าไงวะ มึงคิดว่ามันมีปัญหากับเราปะ
มีอยู่เลย
ใครมียกมือดิใครมียกมือดิ มึงว่าคิดว่ามันมีปัญหาไหม หมายถึงไอคอมมาตอนเนี้ยมึงคิดว่าไอคอมมันมีปัญหากับเราปะ
มีแล้วล่ะลุง
มีอคติอะฟังจากเสียงอะ
เฮ้ยอย่าลดหลุดเลยนะไอสัตว์มันจูนได้นะเว้ยไอเหี้ยอย่าลดหลุดเลยนะ
ใครที่มันรถหลุดบ่อยๆวะ
ไอเหี้ยไหนไอสัตว์
ไหวกันระวังแล้วกัน
ก็เตรียมกล่องไว้แล้วกัน
กล่องละหมื่นเดี๋ยวสูตรหายนะสูตรหาย
50กล่องเหลือ50
บอกไว้เลยว่าคุณ
เฮ้ยมาดีไอพิงค์มีเกาะมีเหี้ยอะไรเยอะปะน่ะเดี๋ยวใครไม่มีกองไม่มีเกาะมาเดี๋ยวมาเอาที่กูนะ
มี 40 ตัว
เลขกระเป๋าอะไร
แต่ขออีกก็ได้นะ
เฮ้ยพี่
ได้เดี๋ยวเอาให้
ผมซื้อ
อะไรนะ
ใครบัตรประกันใครบัตรประกันน้อยใครบัตรประกันน้อย
เดี๋ยวรอ
เยอะอยู่
เฮ้ยเราบอกไปก่อนนะว่าช่วงบ่ายเข้ามาเล่นเต็มที่เลยนะเอามันเลยนะเพราะว่ามันไม่มีย้ำอาวุธนะเอ้ยมันไม่มีตำรวจแน่นอนอ่ะคือ เราจะไม่เน้นเราจะไม่เน้นอุ้มใช่ตามกฎประเทศเราจะไม่เน้นอุ้มนะเราจะตีแบบย้ำเรื่อยๆอ่ะ
เขาก็อยู่เยอะนะ
เอาไปใช่ไหมครับ
ได้ครับลุง
ใช่ย้ำเรื่อยๆเลยย้ำเรื่อยๆเลยใส่สุดเลยพวกมันอ่ะ
เอาเป
ตะกี้นี่เหมือนกูได้ยินเสียงไอ้เหี้ยเซิร์ฟเปล่าวะมันเสียงหัวเราะ
ชื่อนี้ คนน้อยจังอ่ะ
เออคนน้อยจังวะมึงเช็คชื่อดิ
วันหยุด
มันเช็คเดี๋ยวผมถ่ายรูปเดี๋ยวผมเช็คย้อนหลังให้ตอนรีนะมันไม่ทัน40 วิ
ชิโร่ได้เงินบ้างยังไอ้เหี้ยเราอ่ะ
พี่เป๊ปผมมาแล้วพี่เป๊ป
โอเคค่ะพี่เล็กพี่เช็คแล้ว
เช็ควินยัง
ถ่ายรูป
ไม่มี
ครับลุงเมื่อกี้ลุงเรียกหรือเปล่าครับ
เรามีเงินเท่าไหร่แล้ว
พี่เป๊ปพี่เป๊ปพี่เป๊ป
12 ล้าน
แต่ไม่มี
แล้ว
แต่ลงไปสัก11 ล้านครับ
โอเค กูให้แลกกับหมัดไฟไป6ไป40 60 ล้านอ่ะไอ้เหี้ยกูให้แลกกับหมัดไฟไปอ่ะ
ฮะ
ไม่มันกิจกรรมมันได้หมัดไฟมาไงกูก็เลยบอกว่าถ้าได้ให้เหี้ยอ้อน
ครับมันแรงมากเลยครับมันแรงมากมันแรงมาก
โอ้โห
แรงจัดเลยใช่ไหม
ครับมันเดียว
มีหมัดเดียวในประเทศด้วย
ให้ใครไม่ให้
เฮ้ยมันมาแล้วเอาดิเอาดิอย่าไอ้นี่อย่า
เพื่อนด้วย
เล่นกลุ่มเดียวกันเล่นกลุ่มเดียวกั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 นชุบเพื่อนด้วยเอาหน่อยไอ้เหี้ยเอาหน่อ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 ย
ไปให้เอาดิซ้ำหน่อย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 รีเพื่อนด้วย JK เพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย JK เพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยผมขาดพี่บางหลบเลยพี่
ขัดหน่อย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนตาย
สวยจัดตัดสนับตาย
ขัดให้ขัดให้เวทรีเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย JK
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยไปสนับให้ไปสนับให้ยาวไปยาวไปสนับให้สวยครับลง ต่อยไม้ให้ต่อยไม้ต่อยไม้
อินเวชุบต่ออินเว
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนมาเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อย JK JK ชุบเพื่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยเอ้ยชุบเพื่อนหน่อยมันนอนอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยแท็กมึงเล่นมันดิมึงเล่นมันดิมึงเล่นแท็กนี้มึงเล่นแท็กนี้มึงเล่นแท็กนี้มึงปิดตัวสนับไหวตัดไอ้แท็กมึงมาลุกดิ เฮ้ยชุบเพื่อนดิเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อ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 ย ชุบเพื่อนหน่อยบ๊อบบ๊อบชุบเพื่อนหน่อย
ครับ ชุบแล้วชุบแล้วชุบมาติน
ตายตายตาย เฮ้ยเฮ้ยมันชุบตรงนู้นนะมึงชุบตรงนู้นนะมันชุบตรงนู้นนะมึงชุบหน่อยดิ
เอาสวยมึงคุยกันเขาลีอย่าเขาลีมีอะไรเป็นตัวชุบดิมีดมีอะไรเป็นตัวชุบหน่อยมีดมีตัวชุบไปหมดเลย สวยมากสวยพี่ตายผมต่อยไม้ให้
ไปแล้วไปแล้วผม
เขาชุบเขาชุบ
บูทมาถอยดิถอยดิจะบูท
ยืนให้ลุงบุ๊ท ถีบก็ได้ สวย คุยกันคุยกันคุยกันดิ
สวยสวยสวยครับ ได้บอกให้มาชุบเลยได้พี่
สวยสวย
สวยเว้ยสวยเว้ย
หมอไม่อยู่
ออนต่อยโหดจริงออน
เฮ้ยเราได้เป็นจักรพรรดิอันดับ2แล้วตอนเนี้ย
มาดี
เราได้เป็นจักรพรรดิแล้ว
ยัง
ครับลุง
ครับลุงครับลุง
ไม่มีหมอเลยอ่ะ ไอ้คือหัวเขียวอ่ะไอ้อ่ะ
ว่าไงครับ
ไลออนพี่คือไลออน
เตอร์ไลออน เลี้ยวขาด
ผู้โคตรกึบเลยอ่ะน้อง
หมอมาแล้วหมอกี่ฮอมา
เจอกันบ้างครับ
กี่ฮอไปเลยไอ้เหี้ย
ออนถึงดักเกอร์อะไรเงี้ยออน
เฮ้ยออนได้แล้วเหรอเฮ้ยเอาดี
ใครช่วยวะ
ไม่แล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟไปร้องไห้เหรอไอ้สัตว์มึงเอาดีตีกี่ทีอ่ะ
ตีไป39เดียว
โอ้ยเหี้ยเซิร์ฟจ้างน้ำตาไหลแล้วไอ้สัตว์
ของตัวเองด้วยนะครับอันนี้บอกก่อนนะ
เอาดี
ของด้วยตัวเอง
จริงขยันจริงครับขยันจริง
เหี้ย
น้ำพักน้ำแรงตัวเอง
มีคนช่วยปะเนี่ย
โอ้โหมี ออนคนขยันนะ
ไอ้เนิร์ดไปเรียกไอ้เหี้ยเซิร์ฟดิมันตื่นยังเนี่ย
พูดแบบแปลกๆนะพูดแปลกๆนะว่าขยันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนิร์ดอยู่ไหนวะ ไอ้เนิร์ดไปตามไอ้เหี้ยเซิร์ฟด้วย
ไม่เชื่อแล้วว่ามึง
ไปเช็คชื่อไปเอาไปเช็คชื่อ
ไปเจอกันบ้านเดี๋ยวไปเจอกันบ้านเดี๋ยวไปเจอกันบ้าน
โคตรฟรีเลย
ไปเจอกันบ้านเดี๋ยวไปเจอกันบ้าน
ไอ้เซิร์ฟมัน stack ไว้ให้มึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงต้องขอบคุณไอ้เหี้ยเซิร์ฟนะ stack ไป200กว่าไอ้เหี้ยอ้อนสัตว์
เขา stack
เขา stack เยอะจริงไอ้สัตว์
กวนตีนจัดเลย เอาพี่ชาลีก่อนพี่ชาลีไปไหนวะรอ
มาใครมีเกาะน้อยใครมีเกาะน้อยใครมีเกาะไม่ถึง100ตัวมาดิ
40ครับ
มา
โชคอะไรโชค
ได้ยังนายวินได้ยัง
เมื่อไม่ค้างว่ะแป๊บนึงนะเรียกเกมก่อน
กิโล14 14
ไอเธอร์มีเกาะเยอะป่ะไอเธอร์
พี่โลอยู่ไหมอยู่ครับลุงทอม
ไม่มึงไปตามไอเซิร์กดิสัตว์
พี่โลมีกี่กล่อง
ตามแล้วครับลุง
อันนี้เราตีกี่โมงอ่ะ
เริ่มเที่ยงคืน จูนรถได้นะเชลิฟ
ไอแบ็คซื้อ25กล่อง
จูนรถได้จูนรถได้
ก็เหลือ
ผมไม่มีกล่องอะไรลุง
กูก็ไม่มีเหมือนกันกูขายป่านไหนไป10 กล่อง
12 12 12 12
12โอเคเป็นนะ
มา
พี่ชิโร่
ไอแบ็คก่อน1501
1501
1501
ใครไม่มีรถอีกใครไม่มีรถอีก
เรียบร้อยพี่1798
เขามีแจกกระสุนตาขอ
มีเลข1501ดาวิน
ไปแล้วไง
1501ใช่ไหม
ใช่
ตียาวนะต้องใช้ของเยอะนะตียาวนะบอกไว้ก่อนตียาวนะเว้ยใช้ของเยอะนะ
อยู่ไหนอ่ะ บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ